สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำน้ำแข็งใส อุปกรณ์ก็มีเครื่องทำน้ำแข็งใส นม นมข้น ถ้วย แล้วก็มี
เยลลี่
เยลลี่นะคะ แล้วก็มีช็อกโกแลต
ก็มี
โกโก้ครันช์ไม่เอาไม่เอาช้อน แล้วก็มีช้อนอ่ะ ไปดูกันเลย
เย้
ถ่ายหน้าตาของแต่ละคนก่อนไหม
หันขึ้นมาให้เพื่อนๆดูหน่อยลูก โอ้ยน่ากินจังเลย อ่ะชิมดูสิ
เหมือนกันนะ หนึ่งสอง
เงียบ
อร่อยอ่ะ
อร่อย
เย็นมาก
เยลลี่แข็งมาก
อร่อยอ่ะ
แช่ตู้เย็นไง
ได้ชอบ
เยลลี่แทบเคี้ยวไม่ได้เลย
ต้องใส่ผลไม้เนี่ย ลูกพลับกับอะไรบัวหิมะเนี่ย น่าจะเข้ากันนะ
ลูกพลับ
คอนเฟกต์
อร่อยมาก
อืม
กินกับคอนเฟกต์อร่อยมาก
อืม
ลองชิมกับช็อกโกแลตสิ
ก็กิน
มันอ้วนเด้อนมข้นค่ะ
คือแบบชอบกินกับช็อกโกแลตที่เอ้ยคอนเฟกต์ที่หนึ่งช็อกโกแลตที่สองลูกพลับที่สามเยลลี่ยังไม่ได้ชิม
แล้วเวสป้าล่ะ
นมข้นที่หนึ่ง
มันไม่เกี่ยวกับนมข้น
ต้องกินไม่หมด
เอาเหรอ
นี่ค่ะ
ทำเองกินเอง ความสุขเล็กๆ ของเด็กอะไรหุ่นดี
ช็อกโกแลตที่หนึ่งคอนเฟกต์ที่สองเยลลี่สุดท้ายเลยที่สาม
เยลลี่เหนียว
เหนียวมันแช่ตู้เย็นไง
บ๊ายบาย
บาย
อร่อยมาก